เหมือนกันนะคะผู้หญิงคนนี้ค่ะบอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปทำงานใช่ไหมแล้วผลปรากฏว่ามีคนจ้องจะขโมยมอเตอร์ไซค์อยู่ไปเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดจ้าเอ๋เลยจริงๆนะคะผู้ชายคนนี้ลักษณะเหมือนเดินขากระเพกด้วยอะค่ะแล้วปรากฏว่าหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะเนี่ยไปแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ยังตามตัวโจรไม่ได้เลยอะคนร้ายเข้ามาแล้วค่ะเห็นไหมนี่หน้าร้านขายยานะคะอยู่หลังโรงเรียนขอนแก่นวิทยา อยู่ที่นครขอนแก่นนะคะในเขตเทศบาลนครขอนแก่นนั่นแหละช่วง 6 โมงเย็นของวันที่ 25 มกราคมมันค่อมแล้วค่ะ ภาพนี้อยู่ใน Facebook นะคะผู้เสียหายเขาบอกว่าใครพบเจอผู้ชายหรือรถมอเตอร์ไซค์ Honda Click i 125 สีแดงดำป้ายทะเบียน 1 กไก่ยยักษ์1716 มหาสารคามแจ้งเบาะแสหน่อยเนี่ยค่ะมีทั้งภาพเคลื่อนไหวจากกล้องวงจรปิดแล้วก็ภาพนิ่งให้คุณผู้ชมเห็นแบบนี้นะคะ จอดอยู่หน้าร้านขายยาค่ะหลังโรงเรียนขอนแก่นนะคะ นี่แถวนั้นเขาเรียกกันขอนแก่นวิทย์ขอนแก่นวิทย์โรงเรียนเนี้ยคนแถวนั้นเขารู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะ เธอ ผู้เสียหายคนนี้เป็นพนักงานร้านขายยาชื่อว่าคุณอรุณีซุยกินนะคะเธอบอกก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาทำงานแล้วลืมเสียบกุญแจรถเอาไว้พอรถหายไปเปิดกล้องวงจรปิดเอ้าเจอชายขากระเพกเดินผ่านมาหน้าร้านคือผ่านไปรอบแรกไม่มีอะไรนะคะท้วมๆหน่อยนะผู้ชายคนนี้จากนั้นรอบ2กลับมาอีกทีหนึ่งมาดูว่ารถยังอยู่ที่เดิมไหมและรอบ3คนร้ายสวมเสื้อคลุมหัวและใส่หน้ากากอนามัยวนมาอีกดึงกุญแจรถไปจนกระทั่งรอบที่4 6 โมงเย็น มันเสียบกุญแจแล้วมันก็ขี่รถไปเลย
เอา
ฟังดูค่ะ
มาถึงก็จอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้ตรงคือเวลาเลิกงานเดินออกจากนอกร้านปุ๊บ ก็เอาสัมภาระขึ้นรถ
ครับ
นะคะวันนั้นก็มียามีของใช้อะไรขึ้นรถ
ครับ
ค่ะแต่ว่าเบาะรถเราไม่ได้ล็อกไงเราก็หาที่เบาะรถอีกว่าเราลืมกุญแจไว้ใต้เบาะหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ไม่เจอ เราก็นั่งเฝ้ารถเราแล้วเราก็เดินเข้าไปในร้านว่าเผื่อเราลืมกุญแจไว้ในร้านหรือเปล่า
ครับ
เดินเข้าเดินออกประมาณ3รอบได้ค่ะ
ครับ
ออกมารอบที่4ไม่เจอรถแล้ว
อ๋อก็คือ
คือ
ระหว่างที่หากุญแจ เดินเข้าเดินออกรถก็หายไปแล้ว
ใช่เดินออกมาไม่ถึง10 นาที
เออ
รถหาย
เออ
ค่ะ
เนี่ยค่ะดูสิคือมันจ้องอยู่แล้วเนาะมันมา4รอบรอบที่4เอารถไป รอบที่3เอากุญแจไปอย่างเงี้ยค่ะแสดงว่าคนมันจ้องอยู่เธอก็เลยโอ๊ยทำยังไงกรรมของกู กรรมของกู คือดันเสียบกุญแจไว้ทำได้ดีที่สุดตั้งสติไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจตอนนี้ต้องรอก่อนรอรถคืนมานะคะลำบากเหลือเกินเธอบอกมาขายยาที่เนี่ยไม่มีรถมาทำงาน
โอ้โห เศร้าแต่เอาจริงๆก็อย่าประมาท
ใช
นึกออกไหมว่า
่
มอเตอร์ไซค์ที่เสียบกุญแจคาไว้เนี่ยโดนมาหลายคันแล้วไม่ใช่คันแรกที่โดนแบบนี้เพราะฉะนั้นพอดูข่าวเสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องพยายามแบบว่าเตือนสติตัวเองว่าทุกครั้งที่เราดับรถเอากุญแจดึงออกมาเลยนะฮะ
ค่ะ